ว่าจะพาคนหน่อยไปเที่ยวครับ แต่ว่าไฟเครื่องโชว์ ทางอูที่ดูแลกันเลยว่าเอารถเขามาให้พี่เช็คเบิ่งก่อน เพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ร้าน
หน้าผากน้องไปโดนอะไรมา
คนหน่อยกินนมถาครับ
หน้าผากไปคือยังอ่ะ
หม่นอู้นเลยอ่ะ
โอ้ซีเมนต์เล็บมือ เล็บมือคูดละให้มือสวยนี่
ยมหนาจะคลองมั้ง
มือสวยนี่ลูก
ขับรถจะเข้าครับผมไฟเขียวแล้ว
อามีลืมตัดเล็บ
สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเลยลูก
สวัสดีค่ะน้องไอริน
สวัสดีจ้ากล้องไหนเร็วเนี่ยอยู่กล้องนี่ลูก กล้องอย่างนี้สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
ไอรินเอารถมาทำเอารถมาเช็ค เดี๋ยวเปลี่ยนหัวเพลาอีกละ ยังอยู่ต้นเดี๋ยวท่านเดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ใช่นะครับว่าจะพาน้องไอรินไปเที่ยวเล่นงานมือสุดท้าย แต่ว่าทางไอ้ที่เพิ่นว่าเอารถเขามาเช็คก่อนที่ได้สร้างอะไรเนาะ ครับกำลังเช็ค
มันมือมันจะได้ฟังแต่ว่ามือหน้าต้องได้มา
จ้ะ สร้างไว้พอดีมือรุ่นห่อคอยเขามาเฮ็ดเรื่องเข้มสีเฮ็ดหยังพร้อม เสร็จแล้วเนาะ ไป
เสร็จแล้วบ่
จ้ะ ไปเที่ยวกันค่ะ
ยังบ่
เดี๋ยวยังไม่เสร็จให้เขาเช็คให้เสร็จก่อน เราจะพาน้อง ครับผม ไป ขึ้นรถกันครับผม ไปเที่ยวกันค่ะ ไอรินจะไม่ได้ไปเที่ยวไอรินหน้าบูดแล้วเนี่ย วายอยู่คือบสดชื่นแท้
ได้ไปอยู่ได้ไปอยู่น้องจะไปขี่รถไฟเหรอลูก
ทำไมหน้าไม่สดชื่นเลย
ไหน ตังอยู่ไหนตังไปเที่ยวอยู่ไหนมีตังไหม
ตังอยู่ไหนคะ ตังอยู่ไหน
ฮะ อยู่ไหนตัง
อ๋ออยู่นี่กระเป๋าผมมีอยู่นี่เหรอ
มีไหม ตังอยู่ไหนมีไหม
จ้าง
ไหน
น้องไอรินคว้างถามาลายมือแล้วครับ
ไหนน้องไอรินมีตังไหมให้ป๊าป๊าดูสิไหนตังไปเที่ยว
นะคะกี่บาทโอ้เยอะเลย เรียกคุณลุงคุณป้าได้เลย เรียก FC ได้เลย ไปเที่ยวกับหนูนะ
FC จ๋าไปเที่ยวกับหนูไอรินนะ
เดี๋ยวไอรินเลี้ยง
ไอรินจะเลี้ยง
<laughs> ไปขี่สไลเดอร์กับหนู
จ้ะ ไปขี่รถไฟกับไอรินนะ
มีกี่บาทนับดูสิ
มีกี่บาทคะนับ
เท่าไหร่
มีกี่บาทบ่ฮะ เอาใส่กระเป๋าไว้
เยอะอยู่เยอะอยู่เอาใส่กระเป๋าไว้เลย
ใส่กระเป๋าไว้นะมันจะ
โอเค
หายนะอันนี้มันมีซักผ้าป้าป้ามันมีได้ตังค์200
บาย
แล้วให้ไปแต่ยักหัวฮะ ได้เงิน300ดีใจมากคัก เอาไปเอามาคิดไปคิดมาเงินจอ
เงินเจ้าของ ไปเช็คเรียบร้อยครับพาสองสาวไปเที่ยวเล่นอีกก่อนครับผม
ยิ้มให้ดูก่อน
งานวันสุดท้ายแล้ว
ลูกนาบูดบูดตินางหาพอเห็นรถ นางว่านาบุตรพ่อถามว่าลูกเป็นหยัง <laughs> มารอบนี้มีไฟไอรินชอบไฟปรบมือก่อน ดีใจปรบมือไหมปรบมือให้ป๊าป๊าดูหน่อยป๊าป๊าไม่พาไปนะ ไฟ ไฟกับมิมิ
จอดรถแสงข้างนอก
ไฟ ว่า
ในวัดเนาะ
จ้ะก็เข้าไปเรื่องปรบมือแล้วดีใจแล้ว
มีไฟหน้างานเลย
ปรบมือหน่อยไอรินปรบมือหน่อยค่ะ ไฟสวย โอ้ยจะว่าพันนี้จะไปมีเสียงเรา
น้องถือกล่องครับ
ค่ะ นี่เรียก FC มาด้วย มา คุณลุงคุณป้ามาเที่ยวงานวัดกับไอรินนะคะ ไอรินมาเที่ยวงานวัดค่ะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายมาไอ
จ้ะ
ป๊าป๊าพาไอรินมาเที่ยว มามีบอกไอรินหลายวันแล้ว มามีบอกว่าวันไหนป๊าป๊าหยุดป๊าป๊าจะพาไอรินมาเที่ยว แต่ว่าก่อนจะมาเราก็ไปแวะซื้อข้าวลูกไว้แล้วเนาะ ซื้อข้าวลูกแล้วก็ไปเอารถไปให้เพื่อนเซ็กให้แล้วแล้วก็
สั่งอะไร
สั่งอะไรไว้ก่อนแล้วก็มื้อหน้าซึ่งมาเปลี่ยน
จ้ะ
เลยเลี้ยวแล้วเลยพาลูกมาเที่ยวงานจะข่าวเนาะแล้วก็จิเมื่อพาลูกไปกินข้าวพ่อเล่นเหรอ
เล่นชิงช้าสวรรค์ครับผมมื้อนี้
ลูกย่าน
ลูกย่านหรือแม่ย่าน
เอาลูกย่าน
ไอรินกลัวไหม
อลินกลัวไหมลูก กลัวกลัวไหมใส่หัวด้วยลูก ใส่หัวอลินเต้นตรงนี้ไหม เต้น ดูสวยมากเลยลูก
เวทีเขาเจ้าฝัน
น่า อันนี้กลับแล้ว
เข้างานกันครับผมโอ้ทางผลก็มีหมดจอดรถได้เธอคนนะ
โอ้
ฝากไปน้องน้ำทางผลไป
จ้ะ เอาหมามันคือบ่เห็น
มีแสงสีไฟขึ้นมาแหละ ขับมาแรงมาก นะครับมาเที่ยวงานเจ้าปูแล้วกันครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> ชิงช้าสวรรค์คนเด่นลายบ่
มันน่าคือบ่มีบ้าอันนี้หมุนแล้วนี่
ฮะ
มันน่าคือบ่มีบ้าหมุนอันนี้
นี่
เพิ่นลูกที่เห็นลูกโป่งก็เห็นชิงช้าอยู่
เลยชิงช้าสวรรค์ปะ แดดบ่มีหรอแม่
ย่าน
มื้อนี้บ่มีแดดเล่นเลยเลย
ลูกกับย่าน
บ่ย่านดอก
อันนี้เต้นใส่
ยามแรงสีแสงสีงามกว่าเก่าครับ แสงไฟ
บ่ฮอนพอ เต้นไหมคะ เต้นไหม
เสียงดังจังไหมครับระวังรถด้วย ทางไหน
เขาขี่นำกันได้อยู่กับสามคน
ไหนขี่ไหน ได้ เล่นปะสามคน <laughs> ยางบนเขาเล่นปะ
เล่นปะเล่นมันออกพอดีอะ ไอ้นี่ขี่ไหม
ขี่ไหมคะ
ผมย่านว่านั่งนำกันบ่ได้อยู่
ได้ ไป เดินเล่นกัน บ่ได้ยินเสียงว่าวเลยบ่เนี่ย ของคือไปนั่งจับลูกอ่ะ เล่นปะ แม่ไปขี้ตัวน้อยๆนะ เออ ทางนี้ทางนี้ ไปแล้ว นั่งอันไหน ข้างในบ่ ไปแล้ว ยานบ่ ใครอยากเศร้าใครบอกคนยุดให้ <laughs> ไม่อยากลง
ครับเพิ่มเติมครับยังทันนะครับยังทันครับนั่งไปครับ ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยนะครับ
มาแล้วสนุกไหมคะ สนุกไหม ปานเด็กบัมบัดเดี๋ยวไม่อยากกระเต้น
โมยากลง เต้น
ไปเล่นอย่างอื่นไป
ไปเล่นอย่างอื่นไปเราเดินอ้อมดูก่อน
เล่นอย่างอื่นกันไปค่ะ
เล่นอะไรเหรอที่เดนี่เหรอ
อยากเล่นแล้วลูก หนูยังเล่นไม่ได้ให้พี่เล่นให้ดูก่อน สัก3 ขวบเราค่อยเล่น อย่าไว้ไป ไม่เล่นหรอกไม่เล่นหรอก
มาเดินดูงานก่อนป่ะ
คนเริ่มมาหลายแล้ว
จ้ะ
ครับมาคนเริ่มหลายแล้วอากาศเย็น
สนุกไหมคะไม่อยากลงเลย อะไรนะไอดินจะกินอะไรนะ
หาเดินเล่นหาของกินไปเรื่อยๆ แต่มีรถบัมเลยรถบัมปะ
ใส่
แต่ได้รถคันนั้น เล่นไม่ได้หรอก <laughs> คาคนไหน เห็นหมูอีกแล้ว
ดู
หมู
หมาป่าวะสัน หมาป่า
ไม่ใช่หมูลูก
ดูไหม อาจจะดูก็ดูอันนี้นะ
ตักปลาปะ
ปลา
ปลาหน่อยไปอย่างเบิ่งตัก จะให้กระดาษทิชชู่ขาดอ่ะ
โอ้
เบิ่งนอกเอาตัก
อาจจะจักบาท
ไม่ได้20ป่ะไม่3ไม่50 7ไม่100
เอาตัว
แต่ให้บ่ขาดแล้วนะ นั่นรุ่นล่ะ คันรถก็คือบ่ได้
อยากได้ตัวใหญ่
กระตักให้ได้ละ ไหนบ่ได้ได้ละได้ละ
อันน้อยๆมันก็จะใหญ่บ่ล่ะ
กระชิใหญ่ไปจ้ะบ่ซ้ำนี่ละบาทน้อยซ้ำนี่ละ เดี๋ยวกระต่ายไหม
ยกกันหน่อยสูงกันหน่อย
เหม็นฉี่มันนะ
พาลินไปเดินดี
ไปกันต่อ ย่างไปย่างมาได้ซูชิกล่องหนึ่งครับแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเอาหยังเพิ่ม ย่างมาจนสุดงานแล้วเด้อนี่
มีแต่ลูกชิ้นเอาลูกชิ้นไหม
กินหยังกินลูกชิ้นบ่
เอาลูกชิ้นนี่บ่
เอาบ่ได้กินได้บ่
เอาไหมคะ เอาแยกเนาะ เฮ็ดแยกเอาเนาะเพื่อลูกจะกิน
ฮะ เดี๋ยวเอาที่เขาเจ้าปิ้งเอาลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
แต่ว่าแยกกับบราดน้ำจิ้มความหมาย
จ้ะ
มามี่เอาลูกชิ้นไหม นี่
แม่ดูลูกชิ้นเลย ลูกชิ้นปิ้ง อยู่หน้าเวทีครับ เวทีเครื่องเสียงอยู่นี่ ตลาดที่เป็นไฟครับ
อาจารย์จ่ายกัน
จ่ายตังค์ จ้า เอาผักด้วย
อะไรคะแตง เฮ้ยแต่เฮีย พอแล้ว
มาป้าเถอะ
ให้ป๊าป๊าถือนะคะเดี๋ยวค่อยกินนะ
มามีเอาตังค์ไว้
ขอบคุณค่ะโอ้ยจับไว้ค่ะกันว่าเงินนี้
ครับจุดตั้งเวที ชมฟรีครับผม
เล่นเลย
อันนี้จะซื้อตั๋วเข้างานเหรอคะ มี20 บาทเขาไม่ให้เข้านะ
ต้องมีเท่าไหร่ล่ะป๊าป๊า
300
มันมีตุ๊กตาด้วยไหม
เอาไว้เปิดโปร <laughs> เพราะว่างานชมฟรีเอาไว้เปิดโปรกินน้ำกินใน
ค่ะ
<laughs> พากันเขาไปเลือกชุดลานเก่าอีกแล้วครับแม่กับลูก
ไหนนะครับเลือกเลยครับ
นี่ร้านใน น้องไอรินยานแว่นหิวเข่าแล้วครับ หน้าเริ่มยากอีกแล้ว ไม่ยิ้มเลยลูก ไม่ยิ้มเลยบอกพี่พามาดูชุดสวย
บอกป๊าป๊าสิป๊าป๊ามามี่อยากได้ชุดสวย
เอาไหม
อลินมีตังค์20 บาท
ไอรินมีตังค์20 บาทซื้อให้มา มีไม่ได้เหรอ มีเอาชุดไหน
ไป
ไปเดี๋ยวก็หน่อยหิวข้าวก่อน
ไป
ครับย่างเล่นจะเข้าครับ
เอาอะไรอีก อันนี้
นี่เผือก กล้วยหอมหรือถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
เลือกเลย จ้ะ ไอรินจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ให้หน่อย
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ให้หน่อย จ่าย
ไอรินจ่ายตังค์แล้ว
เอาให้พี่ก่อน เอาให้พี่ก่อนค่ะ
จ้า
นี่ของน้องจ้ะ
เอาไปกันต่อครับ ยกกันหน่อย โค้งสุดท้ายแล้ว แถมให้หน่อย แถมให้หน่อย ส่งท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ ซื้อบัตรเลยครับ ด้านหน้าครับ คนละบัตรคนละใบเลยครับ อย่าวางนะครับ อย่าคอยนะครับ
ได้ไหม ได้ไหมคะ
อยากได้ไหม ลูกละ 10 บาท เอามาสองลูกเลย มาเข้าไปจ่ายตังค์
อ่ะ เต้น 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 เต้น
เอาไปจ่ายตังค์กันลูก จ่ายตังค์ข้างใน
มันจะได้ลูกโป่งด้วยเนี่ย
มันจะได้ลูกโป่ง ไม่ได้อยากได้ฉลาก ฉลาก
เอาถ่ายเลขคู่มีรางวัลเด้อค่ะเด้อ เลขคู่อยู่ท้ายมันเด้อ
เลขอะไร
84
84
เออ มีรางวัล เลขคู่มีรางวัล หาเลยครับ
เลขคู่มีรางวัล
285
285 ไม่มีรางวัลแน่นอน 84 อันนี้ 82 เดี๋ยว เดี๋ยว ป๊าป๊าไปซื้อให้ลูก หารางวัลเราก่อนลูก 84 อยู่ไหนนะ 84 เปลี่ยนสี
ได้สีชมพู
ตามพ่อค้าเบิ่งกันแล้ว เปลี่ยนสีได้ป่ะครับ เปลี่ยนเอาว่าซั่น เอาไปไหนบอกเพื่อน เปลี่ยนสี น้องเขาจะได้สีนี้
ลูกโป่ แตกได้หาลูกโป่งให้ บ่ได้
คนหน่อยอยากได้ลูกโป่ง
จะได้ลูกโป่ง
เอาแม่เออขอลานโปงเพิ่นมันค่อยบ่มีเบอร์เพิ่นให้อยู่ดอก
พ่อค้าเปลี่ยนลูกโป่งเปลี่ยนลูกหมอนให้มาป้าถือให้มา เอาใส่นิ้ว เมื่อเต็มได้เดี๋ยวนี้ โอเค
โอ้ยได้ไปหาซื้อลูกโป่งร้านไทยไหมคนเลยบ่เอาเงิน
เอาว่าไงครับเพิ่มเติมรอบนี้ครับมีหรือเปล่าครับ โอเคครับไม่มีครับไม่คอยครับ
เอาไป
ขอให้ทุกคนโชคดีได้รางวัลใหญ่นะคะ
ทำยังไง
เอาหน้ากระจกได้องค์
ผู้มีการรับคุณทุกคนนะคะที่ช่วยสนับสนุนค่ะ20 บาท20 บาทค่ะไข่นำโชคค่ะ
เอามาค่ะ
ไข่นำโชคนะคะ20
ไป
บาทค่ะ
ลองล้วงดูดิจะได้อะไร
ขอให้โชคดีได้รางวัลใหญ่นะคะไม่มี
ไอ้ล้วงดูสิคะ
ได้รางวัลชำกล้วยของชำกล้วย
เบอร์ 4
เสียใจนะคะ
มันจกหายเลยอ่ะ
นะ
สวยอยู่ดอก
เอาสีไหนคะ
ขอบคุณนะคะใครที่จะกลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่เอา
ได้เบอร์อะไร
เบอร์ 4
เบอร์ 4อีกแล้ว ได้สไลด์ถึงถุง
จ๋า
จ้า มาบ้านถือให้มา
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ๋อ เทียบลูกโป่งเลย ไป
น้องรู้จักไหมมันคืออะไรลูก
<laughs>
น้องรู้จักไหมว่ามันคืออะไรน่ะ
ได้สไลด์ถีบลูกโป่งเลยเหรอ เดี๋ยวจะได้พาน้องหงกระเดิ้นกลับแล้วครับผม คนกำลังลังเขามาเนาะคนรถแล่นไล่จนทางไงเบิด
เหนื่อยแล้ว ค่ะ
ทั้งมาทั้งกลับแหละ
เดี๋ยวน้องไอรินจะได้ขอตัวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะกินข้าวอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวเบิ่งของที่ได้ครับพูดนะ
เต็มเล
มีหมอนสไลด์
ย ขนม
ขนมลูกชิ้น
<laughs>
หลายอย่างอยู่ครับ ไป
เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้ก็ขอจบคลิปยังนี้เราจะเอาไว้พอกันคลิปหน้า EP หน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ฝากติดตามคลิปของหนูไอรินด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายดีบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าเอาจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
อ่ะ ไปทุจ้าโอ้ยไปแล้ว
ไปแล้วไปกินข้าวไป ครับคนกำลังลังไหลเข้ามา เราก็จะกลับ
ไหน
ลินจัดตังแล้ว
เอาใส่ น้องไปเที่ยวงานมาน้องเหลือน้องก็จะมาหยอดไว้ เอ้ยวันนี้ได้30เหมือนเดิม เมื่อวานก็ได้30เอาหยอดไว้
เมื่อวานได้ติป
เก่งจัง หมุนหมุนหมุนปึ๊บโอเคปรบมือด้วยปรบมือปรบมือคนเก่งปรบมือ
โอเคปรบมือ
เก่งจัง
ไปเอาเก็บไว้เลยเอาเก็บไว้เลย
เอาเก็บไว้นะ โอ้ได้เยอะแล้วทำปะหอ